ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านเด้อครับเด้อ วันนี้มาเบิ่ง สร้างเพิ่นเฮ็ดหยังครับ เฮ็ดหยังครับนี่เฮ็ดหยังนี่ครับ
ยังดอกอันนี้ตั้งเทียน
เอาแนวตั้งเทียนเนาะครับเนาะ ฝากแฟนคลับ FC ทางบ้านแหน่ ชวนเพิ่นมาเที่ยวแหน่ มันจอย ชวนเพิ่นมาเที่ยวบ้านแหน่
เชิญเด้อเชิญเด้อ
หวังแฮง มาเที่ยวบ้านซำหวายเด้อครับพี่น้องเด้อเป็นงานบุญอันยิ่งใหญ่ งานสมโภชพระพี่น้อง วันที่เท่าไหร่
วันที่10 มกรา
20 มกราเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์ทางพุ่นก่อน เดินไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง เด้อครับนี่พี่น้องมาเบิ่งแม่ออก แม่ออกกำลังกินข้าวพี่น้อง เฮ็ดหยังครับเฮ็ดหยังครับนี่
ต่อให้ม้านี่ล่ะ
เอาข้าวให้หมา เฮ็ดหยังครับนี่เฮ็ดหยัง
บ่แม่นป้าแขวนโมบายประดับให้มันงามจ้า
แขวนโมบายประดับให้มันงามเนื่องในบุญหยังครับเนื่องในบุญหยัง สวดมนต์ข้ามปีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเด้อครับเด้อเข้ามาเบิ่งเข้ามาแยงเนี่ย แฟนคลับ FC ทุกท่าน นี่ครับนี่ครับนี่ ให้ นี่ครับนี่แม่ออกให้เพิ่น ชวนแฟนคลับทางบ้านเนี่ย ให้ชวนแฟนคลับทางบ้านแหน่เร็ว ให้มาสวด
มาเด้อ มาสวด
ผู้ใดสนใจ
มาเด้อจ้า
มาเด้อครับเด้อ มาเบิ่งสวดมนต์ข้ามปีจักทุ่มครับเริ่มจักทุ่ม เริ่ม2 ทุ่มเด้อพี่น้อง นี่ครับนี่กำลังทำอยู่กำลัง แขวนโมบายอยู่ครับพี่น้อง แม่ออกมีแต่ผู้งามๆดอกพี่น้อง ผู้จบผู้งามอีหลีดอกพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเนี่ย นี่ครับนี่ครับ
งามทุกคนเขา
นี่ครับ
นอกงามใน
ครับงามนอกงามใน
งามที่ใจ
นี่ครับนี่ครับ
ใจบุญ
แม่พระเด้อครับนี่กำลังมาครับนี่ มาบอกทั้งจันทบุรีให้ผมหนะครับแฟนคลับ FC ทางคุณนะครับ
บอก
ชวนเพิ่นมาแน่ครับชวนเพิ่นมาแน่
บอก
มาทำบุญแน่มาทำบุญ
บอกให้หนูแหม่มว่า มาร่วมบุญสมโภชธรรมศาลาเด้อวันที่
ธรรมศาลาเด้อครับ
20วันเสาร์
วันเสาร์เด้อครับพี่น้อง
มาสวดอิติปิโส108จบด้วยกัน
ครับ
เอาบุญด้วยกัน
เอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง
จะได้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน
ครับ
รวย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 เฮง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 
เฮงๆสาธุโมทนาบุญเด้อครับเด้อ
สาธุ
ครับ
สาธุอนุโมทามิ
นี่ครับ
ผู้แม่นั่น
คุณแม่เราก็อยู่นี่น่ะมาแล้วแล้วไปจันทร์
อยู่จันทบุรีเด้อพี่น้อง
ไปอยู่แล้วไป
แฟนคลับ FC ทางจันทบุรีก็เข้ามาคอมเมนต์นำเด้อครับเด้อ มาคอมเมนต์มาติชมนำเด้อครับเด้อนี่ครับ มาคอมเมนต์มาติชมด้วยคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับเด้อ กด Subscribe กดใบมะกรูดกดใบบักนาวนำเด้อครับเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนำนะครับ สวัสดีครับ